โปรเจกต์ 6 Digital Transformation Project บริษัท Microsoft ลักษณะธุรกิจ Microsoft คือบริษัทผู้ผลิตพัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่ของโลก โดยผลิตภัณฑ์ของ Microsoft ที่มีกำลังตลาดมากที่สุดคือ ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows และ Microsoft Office และเป็นผู้ผลิตโปรแกรม Internet Explorer รวมถึงทำตลาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกมากมาย โดยทั้งหมดนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันหรือการทำงานเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว โดยเฉพาะกับคอมพิวเตอร์ที่ส่วนใหญ่เป็นระบบ Windows และ Microsoft Office มีแพ็กเกจโปรแกรมจึงถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการทำงานในองค์กรทุกที่ สามารถใช้งานได้ทุกธุรกิจ เพิ่มผลิตผล ทั้งยังเป็นที่ยอมรับในแบบสากล การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร เครื่องมือที่ช่วยพัฒนาด้านการอ่านภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน โดยโปรแกรมถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งผู้สอนและผู้เรียนสามารถใช้งานร่วมกัน จนเกิดเป็นการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีการนำเทคโนโลยี AI อันชาญฉลาด มาช่วยในการวัดผลสำเร็จของการศึกษาได้จริง จึงเกิดเป็นมิติใหม่ของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อการก้าวข้ามขีดจำกัดในการเรียนภาษาด้วยเทคโนโลยีจาก Microsoft ที่ตอบโจทย์ผู้เรียนอย่างแท้จริง Reading Progress จะสามารถสร้างโอกาสในการเรียนรู้ เสริมความคล่องทางภาษาเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ และยังมีประสิทธิภาพเสมือนเทรนเนอร์ที่คอยบอกให้ผู้เรียนปรับปรุงการออกเสียง พร้อมแนะนำได้อย่างแม่นยำ มีคอร์สต่างๆ ที่สามารถจัดทำขึ้นมาตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละบุคคล เพื่อผู้เรียนอย่างมี structure และการนำ AI มาช่วยในการอ่านแม้กระทั่งรูปปากในการออกเสียง ช่วยประหยัดเวลาในการเรียนรู้ได้มากขึ้น รวมถึงผู้สอนเองหรือองค์กรระดับใหญ่ทางด้านการศึกษา ก็จะได้ทราบข้อมูลเชิงลึกของผู้เรียนแต่ละคน เพื่อที่จะได้รู้ถึงความสามารถของผู้เรียนทั้งหมด ข้อดีและจุดที่ต้องเสริมของแต่ละคน จากข้อมูลเชิงลึกที่มาจากข้อมูลจริง ทาง Microsoft ได้พัฒนา Reading Progress Version Alpha และพร้อมปล่อยฟีเจอร์ดังกล่าว ผู้สอนจะเห็นหน้าแดชบอร์ดแสดงอัตราความแม่นยำ จำนวนคำต่อนาที และสามารถข้ามไปที่คำเฉพาะเจาะจงเพื่อฟังว่านักเรียนออกเสียงอย่างไร ผู้สอนสามารถปิด Auto Detection ได้ และประเมินนักเรียนอ่านออกเสียงผ่านวิดีโอด้วยตัวเอง ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาปรับใช้กับหน่วยงานภาครัฐ 1. การสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์นั้นมีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะการเริ่มปลูกฝังการพัฒนาทักษะในกลุ่มเยาวชนนักเรียน นักศึกษา ที่นับเป็นกลุ่มที่สนใจเรียนรู้ภัยไซเบอร์มากที่สุด 2. ปัจจุบัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสังคม ผลักดันให้ผู้เรียนต้องการสื่อสารได้มากกว่าหนึ่งภาษา การสอนภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องได้รับการสนับสนุนเพื่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทย